มันคือวิธีการจุกนะครับทำให้เขาคิดว่าเราเนี่ย pick ป่าไปแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเราแค่ pick offlane ที่เป็น Nakroth นะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
กูกดตัวอะไรกูก็เจอแต่โอเมนวะมึงไม่เล่นตัวอื่นกันบ้างเหรอ3เกมแล้วนะเกมหน้าก็แบนโอเมนให้กูด้วยละกัน อุ้ม Solo queue ให้กูเถอะ solo double kill เอา โดนล้วงครึ่งจอ ตุ้มโอ้โหระเบิดไม่โดน solo queue เกิด จะเหลือแล้วครับ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
มาดิ มาดิ Nakroth ไง Nakroth ไง up หนึ่งมาเหรอ Nakroth ไง Nakroth offlane ไงเพื่อน Nakroth offlane ไงเพื่อน Nakroth offlane ไงเพื่อน อะไรเนี่ยตามมาทำไม Nakroth งัด อัปเดตมา เฮ้ยใส่เลยวัยรุ่น โอ้โหนะพุ่งใส่ไม่น่าช็อตเลย ตายเลยนั่นแหละ เฮ้ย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 โอมามันประมาทผมโอมาประมาทผมมันโดน กูเปิดมึงก่อนเลยอ้อย หวัดดีจ้า ไม่มีอันติเลยจ้า อยู่ไหน Yue นี่ไงโอ้ยโดนจับกูตายนะครับช็อตนี้บอกเลย โอ้โห TNCC โอ้ยเกินไปหรือเปล่า คอนมาเลสตบตายไม่หรอก
An ally has been defeated.
ไม่ไงแล้วเข้าหน้าไปดิ
An ally has been defeated.
เล่นแม่งเหมือนเป็นตัวเติมเกมอะตอนนี้ Nakroth ผมอะ เล่นเหมือนเป็นยีน่าเลย บูครับใช้หมดอะ โอเคอ้อยมาสินะ
Enemy has been defeated.
โอ้โหฟิกใส่กูด้วยกูต้องเดินสวนกระแสดิเพื่อน ทุบไปแล้วยังไง โอเค หน้าออกขวาว่ะออกขวาก็เจอโอเมนิก
Dragon has been defeated. Slayer has been defeated.
หนานี้ ท่าอะไรวะนะฟิกจับแบบหล่อเท่อะแพทนี้มันใช้ยากนะเพื่อน เอ้าเฮียแมงเวทด้วยเอาเยอะเอา
An ally has been defeated.
ตุ้ม
Defeated an enemy. Double kill. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่ไหวไม่ไหวกับตัวนี้ไม่ได้จริง
Tower has been destroyed.
น่าจะมีอ้อยมา
โจมตี รอก่อนกำลังไป
An enemy has been defeated.
อ้อยอันตีไปแล้ว
Been defeated.
ตูม
Enemy has been defeated. Your team has destroyed.
There is no mercy in war.
เฮ้ยยิงนะคอรับเลนนี่ก็แอบสนุกเหมือนกันนะ
No one can contest me.
Your team has destroyed a tower.
I shall be remembered in history.
กิล ultimate ยังไม่พร้อม
Are unworthy of such power. Justice!
Dark Slayer has been summoned.
There is no mercy in war. Yes!
An ally has been defeated. Ultimate. Double kill. Your team has destroyed a tower. Onslaught.
สนุกกันจริงๆเลยนะ
お前はもう死んでいる。
Ultimate. Your team has destroyed a tower. Your team has
Solo queue ขาป้อมใน
An enemy has been defeated.
Solo queue อย่าไปถูก Nakroth offlane นะเว้ยนี่ยังไม่ได้กดระเบิดนะ
An ally has been defeated. Bloodbath.
ไอ้แดดแล้ว Solo queue ให้กูเถอะ Solo double kill ยังไง 1-1 ปะ เอาโหนเข้าบ้าน อย่าป้อมตีกู โหนมาแล้วโดนลบดิจิตอล โดนไปดิ เฮ้ย Nakroth offlane ว่ะ โหดกว่าลิง off อีกจริง ดีกว่าลิง off เยอะเลยครับ กูจะข้ามไปเอาเพื่อนมึงเลยคอยดู แต่กูจะไปตาย เอา โดนล้วงครึ่งจอ ตุ้มโอ้โหระเบิดไม่โดน โดนนะ โดนนะโดนนะทีมกูเนี่ยโดนนะ 2-2 อะไรดีวะ เฮ้ยถ้าเหยียบโอเมนโดนก็ได้นะเนี่ย Solo queue เกิด โอเมนนี่จับเปล่าวะโอเคไม่มี solo queue รัวๆเลยว่ะ Nakroth ผมเนี่ย ปนละปนบูยานและกู หวัดดีเพื่อน คงเล็บมังกรวะ ลองได้นะ 1-1อ่ะลองได้นะ ลองได้นะลองได้นะ ลองได้นะ Solo queue ตาย ไม่ตายเฮ้ย เอารอดเฉย มีบับแดงผมไม่ได้พิมพ์นะ
An ally has been defeated. An enemy has been double kill.
มันเล่นได้จริงเหรอวะ Nakroth offlane เนี่ย โซโล่รัวๆเลย MVP ด้วยนะครับผมไอ้นี้ก็ rank con หลายดาวนะ คนดูมาดึงไง มันดูแบบดาวสูงสุดน่าจะเยอะอยู่ เล่นได้ไงวะเนี่ย เชี่ยเหลือจะเชื่อ damage เยอะที่สุดในทีมด้วยนะครับเนี่ย25 เปอร์เลยนะ เจออ้อยเม็ด28ด้วย